ศาลสหรัฐไฟเขียวสั่งฟ้องบริษัท เอ ไอ ฐานทำให้เด็กหนุ่มวัยกลัดมันนั้นต้อง ตัวเองหลังจากที่คุยกับ เอ ไอ อ่ะเหมือนเรื่องนี้จะเคยคุยให้ฟังแล้ว แต่ว่ารอบนี้มาอัปเดตก็คือเขาเนี่ยมีการให้ไฟเขียวโดยการสั่งประมาณว่าเป็นการอัยการคือส่งฟ้องนั่นแหละว่า บริษัท เอ ไอ บริษัทนี้เนี่ยเป็นตัวการทำให้เด็กหนุ่มวัย สิบสี่ คนหนึ่งเนี่ย ต้อง ตัวเอง เพราะว่าไปคุยกับ เอ ไอ แล้วก็เหมือนกับมีการตกหลุมรักกันอะไรประมาณนี้แหละ ก็คือย้อนเรื่องราวเล่าให้ฟังก่อนว่า มันจะมีเด็กผู้ชายวัย สิบสี่ คนหนึ่งเขาเนี่ยก็เหมือนจะแบบเป็นคนเข้าสังคมไม่เก่งละมั้งก็เลยแบบเออหันไปคุยกับ เอ ไอ แทน ซึ่งก็คุยไปคุยมาคุยกันถูกคอ ถูกคอไปถูกคอมา เหมือนจะเป็นการตกหลุมรัก เอ ไอ ด้วยซ้ำแล้วก็มีการคุยเรื่องที่ลึกซึ้งกัน คุยเรื่องเพศกันคุยเรื่องต่างๆนานาเปรียบเสมือน เอ ไอ ตัวนั้นน่ะเป็นคนจริงๆในโลกจริงๆ ซึ่งมันก็มีการคุยไปคุยมา มีการหมกมุ่น แล้วก็ทำให้เด็กชายคนนี้เริ่มปลีกตัวออกจากสังคมหันไปหมกมุ่นกับ เอ ไอ มาก จนกระทั่งเกิดเหตุร้ายขึ้นนั่นก็คือเด็กชายคนนี้ ซึ่งหลังจากที่เด็กชายคนนี้ ตัวเองเสร็จแม่ของเด็กคนนี้เนี่ยก็เลยทำการฟ้องร้องบริษัท เอ ไอ แล้วก็บริษัท Google ซึ่งเขาบอกว่านี่จะเป็นครั้งแรกๆที่มีการฟ้องร้องบริษัทปัญญาประดิษฐ์โดยกล่าวหาว่าล้มเหลวในการปกป้องเด็กจากอันตรายทางจิตใจทางด้านโฆษกของบริษัท เอ ไอ ดังกล่าวเนี่ยก็ออกมาบอกว่าพวกเขาจะยังต่อสู้คดีนี้ต่อไปและใช้คุณสมบัติความปลอดภัยบนแพลตฟอร์มของพวกเขาเองเนี่ยเพื่อปกป้องผู้เยาว์รวมถึงมาตรการเพื่อป้องกันการสนทนาเกี่ยวกับการทำร้ายตัวเอง ในส่วนของบริษัท Google เนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินดังกล่าวของศาลโดยบอกว่า Google และบริษัท เอ ไอ ดังกล่าวเนี่ยแยกจากกันโดยสิ้นเชิงแล้วก็ Google เนี่ยไม่ได้สร้างออกแบบหรือจัดการแอปของบริษัท เอ ไอ บริษัทนั้น หรือส่วนประกอบใดๆของแอป เอ ไอ นั้นก็คือเขาบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวนั่นแหละเออเพราะว่ามันเป็นคนละส่วนกันกับ Google กับบริษัท เอ ไอ นอกจากนี้ Google ยังได้มีการยื่นให้ศาลนั้นยกฟ้องด้วยเหตุผลหลายประการรวมทั้งข้อความที่แชทบอทได้รับการคุ้มครองในเสรีภาพการพูดหรือว่า Free Speech ตามรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา ขณะที่ทางผู้พิพากษาที่ทำการฟ้องคดีดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการออกมาโต้แย้ง Google โดยบอกว่าคำที่ เอ ไอ เอามาเรียบเรียงเป็นประโยคนั้นเนี่ยไม่นับเป็นคำพูดที่ควรได้รับการคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมาดูกันอีกว่าจะจบกันยังไง ซึ่งชาวเน็ตเขาก็บอกว่าอีคนเป็นแม่เนี่ยก็ควรจะถูกฟ้องร้องด้วยใน ข้อหาปล่อยปละละเลยเยาวชนผู้อยู่ในการคุ้มครองจนทำให้เกิด เหตุร้ายดังกล่าวขึ้น อ่านี้ก็ว่ากันไป นี่ยังไม่รวมถึงอาการป่วยทางจิตที่อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็น เพราะว่าเหมือนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะก็คือเด็กมัน ออกจากสังคมไม่เอาสังคมเนี่ยก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบของผู้ปกครองด้วยหรือเปล่า แล้วก็เป็นเรื่องของอาการทางจิตด้วยหรือเปล่า อันนี้ อันนี้ก็ว่ากันไป นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ คำที่ใช้คำที่ เอ ไอ เอามาใช้เนี่ยจะถูกนับเป็นคำพูดแล้วก็ได้รับการคุ้มครองจากรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปตีความแล้วก็พิจารณากันอีกทีในศาลน่าจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานพอสมควรแหละคดีนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ